เก่าเหมือนใจเต้นดังอยู่กลางแสงไฟในหัวมืดมนในมองตา จากนี้
วันนี้ดู
ตักไว้ตรงไหนถ้ามันรักกันเมื่อแดนไปคิดว่าเจ็บมันดูจบที่ทุกทีตอน
ใช่แล้วครับพี่น้องเดินเร็วหน่อยจักหน่อยนะครับ มาแรงก็ใช้อุปกรณ์ธรรมดานะครับ ยังบ่มีแบบว่าอุปกรณ์ที่ว่าแบบกันสั่นอิหยังนะครับ มีแต่จับถ่ายแล้วก็แล้วนะครับ
เสียงกรี๊ดดังๆให้กับไอคอนสยามหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆเลยขอให้ทุกคนมีความสุขและรับรับจากพี่ๆได้เลยรับจากพี่ๆได้เลย น่ารักมากนะฮะโอ้โห สุดๆเลยเนาะ เอ๊ะดูไปดูมาเหมือนเขาให้อาหารปลาไงไม่รู้ยุบยิบยุบยิบยุบยิบยิบ ขอบคุณมากเลยนะคะอะไรคะเนี่ย
สวัสดีนะครับพี่น้องวันนี้บ่าวแหล่งอยู่ที่ ถนนเจริญนครนะครับพี่น้องหน้าห้างไอคอนสยามนะครับ มาจากวัดอรุณสิมาอัปเดตนะครับสถานการณ์หรือว่าการท่องเที่ยวที่ไอคอนสยามวันลอยกระทงว่าสิมีหยังบ่เพิ่นกิจกรรมเพิ่นจัดกิจกรรมหยังบ่นะครับไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับพี่น้องถนนเจริญนคร หน้าห้างไอคอนสยามอันสวยสดงดงามนะครับแล้วก็มี บี ที เอส นะครับพี่น้อง เจริญนครกว้างใหญ่นะครับ หรูหรานะครับผู้คนหนาแน่นครับพี่น้อง นี่ก็ คนรอรถนะครับสิกลับบ้านนะครับตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วครับ นี่ก็ผมสิเข้าห้างเข้ามาในห้างนะครับพี่น้องก็ผู้คนยังหนาแน่นนะครับตอนนี้ก็สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านนะครับสี่ทุ่มแล้ว บ่แหล่งก็กลับบ้านด้วยกันนะครับ กำลังจะเดินทางไปท่าเรือสาทรนะครับสะพานไอคอนนะครับ ไปเบิ่งนะครับดนตรีอลังการว่าสิมีไผมาลงมีนักร้องอิหยังมาบ่นะครับ วันนี้หนาแน่นนะครับเพียบเลยครับพี่น้อง เล่นได้นะครับพี่น้องแขกวันนี้เพียบครับ เห็นได้นะครับ ม่วนซื่นทั้งข้างนอกข้างในนะครับ สนุกกันใหญ่เลยนะครับพี่น้องแบบว่า เข้าไปจนบ่ได้นะครับหน้าเวทีเข้าไปบ่ได้เลยครับ คนเต็มนะครับ ฝรั่งก็ฟ้อนนะครับพี่น้องฝรั่งก็อดบ่ได้ โอ้ อ้าวล่าสุดสนุกกันใหญ่เลยครับตอนนี้ หน้าห้าง โอ้นี่แหละพี่น้องปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งนะครับ งานประเพณีวัฒนธรรมแบบนี้ วันนี้ดูคึกคักมากนะครับพี่น้อง ผู้คนนะครับ มีทั้งแขกต่างชาติมีทั้งคนไทยนะครับฟ้อนกันสนุกใหญ่เลยนะครับตอนนี้
นี่แหละคือไทยแลนด์นะคะ
ฝรั่งก็อดบ่ได้นะครับพี่น้องเลยมาถ่ายรูป
ใครเต้นมาก ใครเต้นเยอะระวัง
วันนี้ก็คึกคักมากนะครับพี่น้องแบบว่า แบบว่า เข้าไปบ่ได้เลยครับ
ว่าแล้วมึงต้องลากกูออกมาทุกครั้งที่อกหักแล้วนึกเธอออกตาต้องชวนมึงดอกกุหลาบหน้านึกกับยาวแยกดอกแยกแยกแยกเธอรักหนักก็ย แก้วแก้วแรกก็บอกน้องต้องทำใจทดสอบกับเอาน้ำตาลสดกับเหล้าอาไทยก็สามสี่ห้าก็ทำตัวน่ารักใหญ่เป็นตัวตั้งกลางว่าใจอกหักถึงเก็บตังค์ไว้ทำไมถ้ามันรักกันเมื่อแดงไปคิดว่าเจ็บมันดูจบทุกที่ทุกทีในตอนสุดท้ายก็เห็นแต่ดูเด็ก จะได้เก็บหมดเก็บแดดรา
เห็นได้นะครับพี่น้องประเพณีวัฒนธรรมนะครับ เมืองแห่งความสุขของจริงนะครับพี่น้อง มีแต่ม่วนครับ ถ้าว่าแรงสิออกนะครับตอนนี้เดินทางออก ไปทางลงเรือนะครับ มาทางรถแต่จะเดินทางลงเรือนะครับ ม่วนเกินนะครับพี่น้อง ไปเบิ่งทางลงเรือว่าสิตการตาสำใดนะครับ ฝรั่งต่างชาติยังเยอะแยะครับพี่น้อง ยังเพียบเลย แต่ว่าหลังสิกลับบ้านแล้วมันดึกแล้วครับ เห็นได้นะครับทางออกทางลงเรือก็ยังเต็มนะครับ ถนนเดินสวนกัน เห็นได้ความสวยความงามของที่นี่นะครับ ออกข้างในตะการตาแล้วข้างนอกสิส่ำใดนะครับไป เบิ่งนำกันเลยครับ ตอนนี้ก็เดินออกมาวันนี้แหละครับพี่น้องถ้ากล้องสั่นไล่ตาก็ขอโทษขออภัยนะครับพี่น้องเดินเร็วหน่อยจักหน่อยนะครับ มาแรงก็ใช้อุปกรณ์ธรรมดานะครับ ยังบ่มีแบบว่าอุปกรณ์ที่ว่าแบบกันสั่นอิหยังนะครับ มีแต่จับถ่ายแล้วก็แล้วนะครับ ข้างในส่ำนั้นพี่น้อง ข้างนอกอยู่บ่ต้องห่วงความอลังการเนาะ หนึ่งเดียวในโลกครับ ไอคอนวันลอยกระทงบ่แรงมาดึกนะครับบ่ทันเพิ่นจุดพลุ เบิ่งพี่น้อง ป๊าด แตกเรียบร้อยพลังงานแตกเรียบร้อยครับ สุดเกินนะครับ สุดเกินต้าน ประดับแต่งด้วยไฟแสงสีสวยงามนะครับ สำหรับไอคอนวันนี้นะครับ ข้างนอกครับพี่น้องข้างนอกเดินไม่ได้ครับ
เหมือนที่เคยเปิด กอดกอดนี้ไม่ค่อยจะดีสิ่งเดียวที่มีคือฉันเจ็บข้างในหัวใจมีรอยเย็บ เจ็บจนไม่ว่าจะเจ็บซ้ำหากโดนทำแบบซ้ำๆตอกย้ำคงต้องตายตอนนี้ของเธอโอเคไหม เชื่อใจได้ไหม เธอ เธอมันเคยผ่านมา
ฟรีคอนเสิร์ตครับพี่น้อง ข้างนอกจัดเต็มครับพี่น้องฟรีคอนเสิร์ตนะครับ
โอ้โห ข้างหน้านี่ก็กรี๊ดไม่เหนื่อยเลยเนาะ เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม ง่วงหรือยังคะ จะหลับหรือยังคะ ร้องเพลงช้าเยอะแล้วนะ ได้ เดี๋ยวจัดให้ สายแดนก็รออยู่นะสิ มาตั้งแต่เปิดหัวไง อะไรนะฮะ อ๋อ ไอคอนสยามแจกกระทงยี่สิบใบใช่ไหมฮะ
เพียบเลยครับ
แจกยังไง แจกยังไงให้แจก แจกหยุดแจกอย่างนี้เลย ยืดยืดแจกแจกไปเลยเหรอ โอเคได้เลย ใครอยากได้กระทง ใครยังไม่มีกระทง ไอคอนสยามใจดีแจกกระทง จัดไปเลยค่ะ yeah
ข้างนอกพี่น้องเอ้ยข้างนอกสวยงาม
สวัสดีค่ะฮัลโหล ฮัลโหล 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 ใครอยากได้กระทงมั่ง กระทง เสียงกรี๊ดดังๆให้กับไอคอนสยามหน่อยแล้ว สุดยอดมากๆเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขและรับรับจากพี่ๆได้เลย รับจากพี่ๆได้เลย น่ารักมากนะฮะ โอ้โห สุดๆเลยเนาะ เอ๊ะ ดูไปดูมาเหมือนเขาให้อาหารปลาไงไม่รู้ ยุบยิบยุบยิบยุบยิบยิบ ขอบคุณมากเลยนะคะ อะไรคะเนี่ย เอาอย่างมาฝาก เหรอ เออ ฮัลโหล
สุดยอดครับพี่น้องสุดยอด
สัญญาณมันเยอะนิดนึง เลเทสมาแล้ว โอเค สัญญาณมันแย่งกันนิดนึง ธรรมดาค่ะ เกิดมาเป็นคนสวยก็อย่างนี้ อุปสรรคมันเยอะ ทำใจจริงๆเลย เด็กอย่างมันว่าเขาเขียบอะ
สำหรับทางหน้าน้ำก็
ขอบคุณมากเลย
เพียบนะครับพี่น้องเพียบ
อ่ะ
เพียบเลย
ถ้าใครที่ติดตามตั้งแต่ตั้งแต่นู้นเลยแรกๆเริ่มเลยยังไม่มีอัลบั้มเลยก่อนหน้านี้เป็นเพลงของนักร้องประกวดที่
เบิ่งครับพี่น้อง เพียบเพียบเพียบ รอสายกันไป
ไม่รู้ รู้ไหม พวกไม่รู้เหรอ
เดินต่อแถวไปลอยกระทงนะครับ
เพลงอะไรนะต่อไป โอ้ยเป็นมันแผลแล้วอ่ะ เพลงนี้ไปฟังกันดีกว่านะ เพลงนี้ตั้งแต่
สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องสิได้เวลากลับมาซื้อตั๋วกลับเรือสาทรก่อนนะครับ สำหรับคลิปเกี่ยวไอคอนสยามวันนี้บ่าวแหล่งก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับแชร์ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ่าวแหล่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับพี่น้อง ดึกแล้วกลับบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ